อยู่ข้างนอกเนาะ
ให้หลวงตาต้องหลวงตาก่อนครับ
หลวงตาล่างสุดครับ
นี่นิมนต์
นิมนต์เจ้าอาวาส
เนื้อมันหลวงพ่อเลยครับ
หลวง
อ่านิมนต์เจ้าอาวาสนิมนต์ตู้เลยครับ หลวงตาจะอยู่หลังนะครับ นิมนต์เลยครับเจ้าอาวาส
ยืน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 ขึ้นครับ ยืนนะครับ ยืนนะยืนนะ
สำหรับหลวงตานะครับ ไม่ เอ่อ อาหาร ข้าวปลาอาหารแห้งเท่านั้นนะครับ
เทเลยครับเทเลย เทเลยครับเท
เตรียมเคียงเลยเนอะ ช่วยกันเตรียมเคียงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดห้องห้า เออแม่ทะครับ จังหวัดลำปางนะครับ หลวงตาบุญชื่นท่านบิณฑบาตตอนเช้านะครับ ที่วัดห้องห้า
เพราะ รองเท้า ไม่ใส่รองเท้านะครับ
ถอดรองเท้าด้วยครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้าแล้วไม่ต้องเหยียบนะครับ
รองเท้า ไม่ต้องเหยียบรองเท้านะครับถอดแล้วถอดเลยนะครับเหยียบเหยียบถือนะครับไม่เหยียบรองเท้า
บรรยากาศตอนเช้าครับ บิณฑบาตที่วัดห้องห้าครับ ไม่ได้ครับ
ถ้าเต็มแล้วเทนะครับเต็มเต็มจะเข้าไปเทข้างในด้วยครับเดี๋ยวเราเทข้างในนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเข่งมาเลยเข่งเข่งเข่ง
ห้ามใส่ปัจจัยนะครับ
เข่งไม่พอเดี๋ยวแป๊บนึง
แค่มีสองใบเอง ถุงดำไง วิ่งเลยครับ
เข่งมีไหม
กระมังก็ได้
ละมังได้ใส่ก็ได้รู้ แม่ไม่ต้องเย็บรองเท้าแล้วแม่นะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยครับ และคนล้นหลามมากเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ แม่ถอดรองเท้าด้วยครับ
ลืมลืมค่ะ ลืมค่ะคุณแม่ลืมค่ะ
ตะเข่งตะเข่ง
สำหรับ ท่านที่มาที่หลังนะครับ เตรียมตัวเลยเนอะหางแถวนี้แท้
โอ้
เตรียมตัวเลยนะครับ
<coughs> ดู บรรยากาศครับ ที่วัดห้องห้าครับ
หางแถวนี้นะครับ
จะ บรรยากาศตอนเช้าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านที่จะต้องทำบุญเครื่องมือทางการแพทย์ถวายหลวงตานะครับขอให้ท่านนำเงินสดไปใส่ที่ตู้รับบริจาคแล้วให้ท่านเขียนใบปวารณาชื่อนามสกุลจำนวนเงินที่ท่าน
ไหน
มีความประสงค์ที่จะบริจาคถวายกับหลวงตานะครับ แล้วเก็บใบปวารณาไว้ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่หลวงตาออกรับบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยหลวงตาจะฉันภัตตาหารเช้าเสร็จจากหลวงตาฉันภัตตาหารเช้าเสร็จหลวงตาจะออกนั่งและให้ทุกท่านที่มีความประสงค์จะบริจาคถวายกับหลวงตาเอาใบปวารณาไป ถวายแก่หลวงตาหลวงตาจะเคาะหัวและให้พรทุกคนครับ เย็นครับได้ใส่ทุกคนครับ
ฮะ
ผมไม่เห็น เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อ่าจัดไป
อืม อันน่า อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกใส่ได้เลยใส่ได้เลย
ไม่เป็นไรครับหล่นแล้วหล่นเลยครับไม่เป็นไรครับ
ใส่เลยลุกยืนเลยหนู ลุกลุกยืนเลยยืนยืนเอาเลยลูกยืนยืนยืน
ยืนยืนลูกยืนยืนอย่านั่งครับยืนครับ
ยืนเลยหลวงตาท่านปวดหลังอยู่ ยืนได้เลยนะครับ เอออย่าเอาเงินใส่ในบาตรเด้อ
ห้ามเอาตังใส่บาตรหลวงตานะครับ
ใจเย็นไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใจเย็นเย็น ไม่ต้องรีบเด้อไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆใส่ทีละชุดไม่ต้องหยิบเยอะ อ่า
ทีละชุดนะครับ หลวงตารับทุกคนครับ
อ่าดีจ้ะ อ่ะ ให้ให้หลวงตาเดินผ่านมาก่อนแล้วค่อยใส่ อ่าโอเค ได้ อ่าเถอะ
สัญญาณ
มองไม่เป็นสัญญาณมัน
งงง
คนใช้กันเยอะเหรอ คนใช้สัญญาณกันเยอะ ครับใจเย็นนะครับเนาะใส่ทีละชุดนะครับเด้อไม่ต้องรีบร้อนหรอกอ่าช้าๆได้ช้าๆได้ อ่าค่อยๆใส่แม่ ครับ ค่อยๆใส่เด้อใส่ทีละอันก็ได้ทีละชุดก็ได้ ครับไม่เป็นไรครับ
ตีโค้งตีโค้งหน่อย
ตีโค้งตีโค้งเลย เคิร์กเคิร์ก เออคุณแม่ใส่ทีละชุดจ้า นะ จะได้ไม่พลาดนะ
อย่างเงี้ยดีอย่างนี้นี่ดีนะ
ถ้ามีสองชุดสามชุดนะไม่ต้องรีบ
ตามที่หลวงตาท่านบอกไว้ใส่เป็นแยกเป็นถุงๆอาหารคาวหวาน
ร้อน ผมจะได้กดซัตเตอร์ได้ อ๋อตัวเล็กตื่นแต่เช้าจัง
ง่ายแก่การ
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเป็นบุญเป็นกุศล
คัดแยก
ให้ของทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัด อะไรนะห้องห้าเนาะ อ่าวัดห้องห้ากับอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ เช้านี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่าน ท่านไหน ไม่ใช่อ่ะอ่ะกระมังก็ใส่ใส่ด้วยกันได้ไม่เป็นไรใส่เลย ใส่ด้วยกันได้